ในไทยนะคะหลังสถานการณ์โควิด -19 ผ่านพ้นก็พบว่านักลงทุนจีนให้ความสนใจลงทุนในไทย เพื่อให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางตลาดขยายสู่อาเซียน โดยทั้งภาคบริการและก็เทคโนโลยีก็จะได้รับความสนใจสูงสุดค่ะ นายยรรยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่า แม้วิกฤตโควิด -19 จะทำให้การลงทุนโดยตรงระหว่างประเทศของโลก รวมถึงไทยเองก็ชะลอตัวลงแต่ก็เชื่อว่าหลังสถานการณ์คลี่คลายไปแล้วประเทศไทย จะยังคงเป็นจุดหมายของการลงทุนที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะนักลงทุนชาวจีน โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิต รวมถึงปัจจัยพื้นฐานของไทยที่มีความโดดเด่นอย่างเช่น ที่ตั้งของประเทศที่อยู่ศูนย์กลางของอาเซียน โครงสร้างพื้นฐานที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนโยบายส่งเสริมการลงทุนทั้งมาตรการภาษี แล้วก็การอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมถึงการผลักดันการเจรจาทางการค้าระหว่างประเทศของรัฐบาลด้วย ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะมีการทำการสำรวจแนวโน้มการลงทุนในประเทศไทย จากบริษัทจีนขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ทั้งที่อยู่ในจีนแล้วก็ในไทยจำนวน 170 รายก็พบว่า นักลงทุนจีนมากกว่า 2 ใน 3 มีความสนใจที่จะขยายการลงทุนมายังไทยภายในระยะเวลา 1-2 ปีข้างหน้า ที่น่าสนใจก็คือว่าประมาณ60%ค่ะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทุน หรือทำธุรกิจในประเทศไทยมาก่อน และก็พบว่าโครงสร้างการลงทุนของนักลงทุนจีนในไทย ก็มีทิศทางที่เปลี่ยนไป จากที่เคยมุ่งเน้นการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมที่ใช้เงินลงทุนสูง มาสู่การลงทุนขนาดเล็กลง มูลค่าต่ำกว่า 500 ล้านบาทต่อโครงการ ในระยะ 1-2 ปีจากนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าจะเป็นกลุ่ม SME นะคะที่ต้องการย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศ โดยภาคธุรกิจบริการและเทคโนโลยีเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีแนวโน้มจะขยายการลงทุนมาอย่างไทยมากที่สุดด้วยค่ะ
นะครับก็ เท่าที่ฟังข่าวนี้นะครับ มันก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับที่ว่าจีนเนี่ย เขาก็สนใจธุรกิจ SME ในไทยนะครับสนใจที่จะมาลงทุนนะฮะ ดังนั้นเราเองในฐานะที่เป็นนักลงทุนคนไทยเนี่ยก็ควรที่จะเตรียมงานเตรียมการนะครับระหว่างนี้นะครับ หนึ่งนะฮะ เรื่องภาษานะครับเรื่องภาษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเราสื่อสารภาษาจีนได้เล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องแบบว่าถึงขั้นเก่งนะครับ เอาเพียงแค่ว่าคุยจีนได้เล็กๆน้อยๆนะครับพอที่จะเป็นสายสัมพันธ์ ระหว่าง การเจรจาได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะเป็นผลดีนะครับ ซึ่งเราเองก็เตรียมคอร์สนี้ไว้แล้วนะครับ เป็นคอร์สการเรียนจีนในเชิงธุรกิจเพื่อให้เจรจาพูดคุยกับจีนได้โดยคร่าวๆนะครับ โดยคร่าวๆนะ ส่วน ในเรื่องของเบื้องลึกเนี่ยเราก็มี consult ที่จะช่วยนะครับนะ โอเค ก็ถือเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นโอกาสดีของคนไทยในช่วงโควิดนะฮะที่จะเตรียมงานเตรียมการ เพื่อรองรับเม็ดเงินลงทุนจากจีนนะครับ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ